เวลาสี่สิบ สี่สิบ อันนี้แปดสิบห้าสักสี่เจ้าห้าเจ้าเลิกกันหมดเลย ไม่ไม่เหมือนอย่างกุ้งทางอื่นขายไงทางนั้นก็ทำเปียกก็เค็ม เขาใส่เกลือฉันไม่เคยใส่เลย เขาไม่มาตากเนี่ยข้าวเครื่อง ลูกชาย
ซื้อไปแล้วเก็บไม่นาน ฟาร์มแห้งมันสู้กันไม่ได้ ไอ้ธรรมชาติแล้วแห้งฝ่า เครื่องอบมันไม่ค่อยแห้งเพราะเขาใช้เอาน้ำหนักเขาใส่เกลือเยอะ ของผมไม่ได้ใส่เกลือเลยต้มกับน้ำเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยเราก็ต้องต้องยอมเพราะลูกค้าเก่าเราเยอะไหมเราก็ต้องทำไปเงี้ย ถึงจะเหนื่อยเราก็ต้องยอมมันได้ดีกว่า
We never seem to find peace of mind. We're always on the run, away from the sun.
And we've only just begun.
กุ้งแห้งเนี่ยนะ มันเป็นรสชาติที่ห้าของครัวเรือน ในตัวกุ้งแห้งเนี่ยมันมีทั้งโซเดียมคลอไรด์แล้วก็โซเดียมกลูตาเมตเพราะฉะนั้นในตัวกุ้งแห้งเองเนี่ยมันมีทั้งรสที่เรียกว่ารสอร่อยธรรมดาแล้วก็รสที่ห้าหรือที่เรียกคล้ายๆเป็นผงชูรสเพราะฉะนั้นที่บ้านเนี่ยจะใช้กุ้งแห้งต้มเป็นน้ำซุปร่วมกับอย่างอื่นเสมอเพราะกุ้งแห้งเนี่ยใส่อะไรก็อร่อยเพราะสาเหตุตรงนี้ ทีนี้การเลือกกุ้งแห้งที่ดีเนี่ยปกติเนี่ยเขาเขาจะต้องดมเขาจะต้องดมเลยกุ้งแห้งจะต้องมีกลิ่นหอมแล้วก็ที่สำคัญนะเขาจะกำกุ้งแห้งขึ้นมาถ้าปล่อยแล้วกุ้งแห้งร่วนออกหมดเนี่ยแปลว่ากุ้งแห้งแห้งสนิทถ้ากำแล้วเนี่ยติดกันแล้วปล่อยออกมาติดกันเนี่ยแปลว่ากุ้งแห้งชื้นตัวที่ฉันได้ไปเที่ยวที่เวียดนาม ก็ไปดูกุ้งแห้งที่เวียดนามเนื่องจากเขาอาจจะยังการค้าเรื่องกุ้งแห้งเขาคงยังไม่เจริญเท่าประเทศไทยกุ้งแห้งของเขามีแต่ตากแดดถามเขาบอกว่ามีกุ้งแห้งอบไหมเขาบอกว่าพอมีบ้างแล้วถามเขาว่ากุ้งแห้งอบเป็นไงเขาตอบเหมือนกันทั้งสองสามเจ้าว่าจะไปอร่อยอะไรกุ้งแห้งตากแดดน่ะมันหอมมันมีรสหวานแล้วก็มันมีความแห้งสนิทเก็บได้นานเขาบอกอร่อยกว่ากันเยอะเพราะมันจะมีความกรอบในตัวแดดเนี่ยนะเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคได้ตั้งสี่สิบหกชนิดและเชื้อเชื้อโรคที่ไม่น่าเชื่อเลยที่ว่ายาตัวไหนก็ฆ่าไม่ได้อย่างเช่นเอ่อเป็นวัณโรคเนี่ยแต่แดดเนี่ยฆ่าเชื้อวัณโรคได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกุ้งแห้งที่ตากแดดนะมันไม่มีเชื้อโรคหรอกอย่างการที่เขาตากทั้งเปลือกเนี่ยมันทำให้รสของกุ้งแห้งเนี่ยมันมันระอุย้อนกลับไปที่ตัวกุ้งแห้งแล้วความที่แดดเนี่ยเขาจะค่อยๆเขาจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นมันทำให้ไอ้น้ำในกุ้งแห้งเนี่ยมันระเหยได้แห้งจริงๆหลังจากนั้นสมมุติว่าเขาตากกับพื้นเนี่ยเขาไม่สนใจเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเขาจะเพราะว่ากุ้งน่ะมันหุ้มด้วยเปลือกอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาไปฟาดเอาเปลือกออกเนี่ยตัวกุ้งก็ออกมาเปลือยๆคือจริงๆแล้วคนคนติดรูปแบบของวิธีกรรมเพราะว่า กุ้งแห้งอบเนี่ยเขาจะโกยขึ้นเข้าเครื่องเลยแล้วก็อบอบอบส่วนกุ้งแห้งตากแดดมันจะเกลี่ยตามพื้นเหมือนกล้วยตากอะพอมันเกลี่ยตามพื้นวางตามพื้นคนก็มองว่าแมลงวันจับอะไรจับเขาก็มองว่าไม่สะอาดแต่จริงๆเขาหารู้ไหมว่าแดดที่จัดเปรี้ยงลงไปดูสิไม่มีแมลงตัวไหนมาเกาะแล้วก็อย่างหนึ่งที่บอกว่ากุ้งแห้งเนี่ยมันมีเปลือกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแดดเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคได้สี่สิบหกชนิดแล้วแถมมีเปลือกหุ้มอีกเพราะฉะนั้นกุ้งแห้งตากแดดนะไฮยีนดีมาก
โอ้ยสมัยก่อนทำได้เยอะ เดือนทำประมาณเดี๋ยวนี้มันน้อย เหมือนเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนเหลือสักสิบเปอร์เซ็นต์เก่าเหอะที่แรก ชายเลอุดมสมบูรณ์ปลาเปออะไรกุ้งเกิ้งอะไรเยอะเดี๋ยวนี้หายาก ไอ้อย่างนี้กุ้งธรรมชาติมันมาจากธรรมชาติไอ้อย่างกุ้งเครื่องอบนะเขา ไอ้กุ้งเลี้ยงไงกุ้งเกษตรน่ะ กุ้งเลี้ยงมันจะกินไม่อร่อยหรอก เนื้อมันไม่อร่อย มันจะแข็งมันกุ้งเกษตรน่ะ ไอ้กุ้งธรรมชาติเนี่ยเนื้อมันจะหวานเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีกุ้งธรรมชาติก็หยุดทำถ้ามีกุ้งอย่างกุ้งเลี้ยงก็ไม่ทำถ้าไม่นั่นก็ไม่ไม่เอา ชอบทำกุ้งแบบนี้มากกว่า ไม่รู้คนกินนะเขาก็บอกว่าเออกินพอกินที่นี่แล้วกินที่อื่นไม่ได้ กินไม่ได้ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ซื้อกิน เพราะมันกินรสชาติมันผิดไปเลย
Every day it's a getting closer, going faster than
ถ้าเรากินแบบ slow food เรากินแบบรู้จักกิน เรากินแบบตามฤดูกาลกินแบบรู้จักผู้ผลิต กินอย่างรู้จักว่าอะไรมันผลิตมายังไงเนี่ย มันช่วยตรงไหน เราคิดไอ้ความรู้ตรงเนี้ย มันทำให้เรารู้จักเลือก เรารู้จักเลือกแล้วเราก็จะรู้ว่า เราต้องช่วยสนับสนุนผู้ผลิตแบบไหน ถูกไหมฮะ ก็คือถ้าเรารู้จักเลือกปุ๊บเราก็จะเฮ้ยแม่ค้ารายย่อยคนนี้ ผู้ผลิตคนนี้ผลิตดี เราก็จะไปสนับสนุนเขา นั่นหมายความว่าการการกินของเราเนี่ยมันจะไปสนับสนุนให้ผู้ผลิตที่ผลิตของดีมีคุณภาพ แล้วผลิตอย่างยั่งยืน แล้วช่วยผลิตอย่างรักษาฐานทรัพยากรอาหารเนี่ย ให้อยู่ได้ อันเนี้ยนี่คือพลังของการกิน ต้องมีความรู้ในการเลือกแล้วต้องเลือกจริง ๆ เลือกจริง ๆ จังๆ มันจะทำให้ มาตรฐานของอาหารที่มาเอามาขายให้เราเนี่ย มันปรับตัวตามเราไปด้วย ถ้าเรารู้จักเลือกกันมากๆขึ้นแล้วพี่ก็คิดว่าหนังสือครัวเนี่ยช่วยช่วยสร้างคนเรื่องมากขึ้นมาเยอะๆดี มันต้องสร้างคนเรื่องมากนะคือถ้าแบบมีอะไรก็กินกินเข้าไปเนี่ย มันก็เอาไอ้ ขี้ทูดกูถังไม่เรากินนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริลักษณ์รอดยันนะคะ เป็นหัวหน้ากองบรรณาธิการอาหารนิตยสารครัว วันนี้เราจะไปซื้อกุ้งแห้งกันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นตลาดเยาวราชอ่าเรียกว่าตลาดเรนบัวเอี่ยหรือว่าเรียกว่าตลาดซอยอิสรานุภาพ เป็นตลาดของแห้งนะคะ แล้วก็จะมีพวกของแห้งจากเมืองจีน พวกกระเพาะปลาเห็ดหอม แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีกุ้งแห้งชั้นดีอยู่ที่นี่ค่ะ ขอสอบถามนิดนึงว่ารับกุ้งมาจากที่ไหนอะคะ ทราบไหมคะ ไม่รู้ค่ะ พี่ขาขอถามนิดนึงว่า อันเนี้ยพี่พอจะรู้ไหมว่ามันตากแดดหรือว่ายังไง หรืออบไม่รู้ อืม มาจากมหาชัยเลยเหรอคะ แล้วเขาป้าพอจะทราบไหมว่าเขาเขาอบหรือเขาตากแดด เขาอบอบ ไม่ได้ตากใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นฝั่งตลาดเก่าเยาวราชนะคะ แล้วก็จะมีพวกกุ้งแห้งแล้วก็กระเพาะปลาเห็ดหอมขายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกุ้งแห้งร้านนี้กันเลยค่ะ สอบถามนิดนึงว่ากุ้งนี่ มีหลายราคามากเลยใช่ไหมคะ มาจากที่ไหนคะ มาจากใต้ จังหวัด สุราษฎร์อืมค่ะ คือปกติถ้ากุ้งแห้งดีเนี่ยก็จะเลือกที่แบบเออไม่ใส่สีตัวจะใสนิดนึง เนื้อจะค่อนข้างจืดไม่เค็มมาก แล้วก็เวลาหยิบขึ้นมาเราจะรู้สึกว่ามันมันไม่ชื้นนะคะ เพราะว่าบางทีกุ้งชื้นเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อรานะคะ
จากครัวเหรอ
ค่ะ รู้จักใช่ไหมคะ
เออ
แฟนพันธุ์แท้
เหรอซื้อนิตยสารครัว
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สมัยนี้สมัยนี้เขาเข้าเตาอบทั้งนั้น สมัยนี้เขาเข้าเตาอบทั้งนั้นเขาไม่ค่อยได้มาตากแดดแล้วก็เดี๋ยวอย่างหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องขายกันเลยจ้ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ กุ้งแห้งที่ว่ารู้สึกว่าจะดีที่สุดเพราะว่าไม่มีสี เมื่อจับไปเนี่ยรู้สึกว่าจะแห้งสนิทนะคะ แล้วก็เวลาชิมเนี่ย จะไม่เค็มมากด้วย เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือมะม่วงน้ำปลาหวาน ซึ่งจะใช้กุ้งแห้งตัวไม่ใหญ่มาก คือกุ้งแห้งขนาดกลาง เวลาทำเนี่ย รสชาติมันจะเข้ากับน้ำปลาหวาน แล้วก็เนื้อจะไม่แข็งมากด้วยนะคะ
ก็น่าเสียดายนะคะที่ว่าทุกวันนี้กุ้งแห้งไม่ว่าไปที่ไหนไม่ว่าตลาดเยาวราชไม่ว่าตลาดแม้แต่ชายทะเล แถวแถวไหนก็ตามเนี่ยนะจะเป็นกุ้งแห้งอบทั้งนั้น ก็อย่างที่พูดมาแล้วว่ากุ้งแห้งอบเนี่ยมันทำได้ทุกเวลามาตอนดึกก็ทำตอนดึกได้มาตอนเช้าทำตอนเช้าคือไม่เกี่ยงเพราะมันไม่ได้ใช้แดดมันก็มันไม่ไม่ขึ้นกับเวลาเลยแล้วทำทีได้ปริมาณเยอะเวลาน้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั่วไปมีแต่กุ้งแห้งอบเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอกุ้งแห้งตากแดดถ้าเขาแพงหน่อยก็ต้องยอมมันต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งที่ดีกุ้งแห้งตากแดดเนี่ยไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวยังไฮยีนอีกด้วยแล้วก็มีมีคุณค่าของวิตามินดีที่ได้จากแสงแดดด้วยแล้วก็แห้งสนิทเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ถ้าเจอกุ้งแห้งตากแดดก็ซื้อเขาเถอะค่ะราคาเท่าไหร่ก็อย่าไปต่อรองเขาเลยเป็นการช่วยผู้ผลิตรายย่อยที่ยังรักษา วิถีชีวิตหรือวิธีการทำกุ้งแห้งแต่เดิมแบบโบราณแบบธรรมชาติซึ่งธรรมชาติไม่เคยทรยศกับเราธรรมชาติมีแต่คุณค่าที่ดีต่อชีวิตทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ พอวันนี้เราได้ กุ้งแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเมนูวันนี้ก็คือมะม่วงน้ำปลาหวาน ซึ่งสูตรวันนี้น้ำปลาหวานวันนี้เราจะใส่กะปิเข้าไปด้วย เพื่อทำให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็สูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีการเพิ่มกุ้งแห้งโขกลงไป เพื่อทำให้น้ำปลาหวานเนี่ยมีลักษณะที่ข้นขึ้นค่ะ
Maybe I feel so alone and I need someone to call my own. 'Cause my love Left me and I need someone new who can tell me forever in my
การทำกุ้งแห้งป่นนะคะ ถ้าเราใช้ครกโขลกเนี่ยจะทำให้กุ้งแห้งอะละเอียดฟูแล้วก็ดีกว่าการใช้เครื่องบดนะคะ ยิ่งถ้าเป็นกุ้งแห้งที่แห้งสนิทด้วยแล้วเนี่ยจะทำให้โขลกง่ายกว่ากุ้งแห้งที่มีความชื้นค่ะ ขั้นแรกนะคะก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปในหม้อ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็กะปิ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเคี่ยวต้องหมั่นคนด้วยเพื่อไม่ให้มันไหม้ข้างหม้อ ของหวานนำแล้วก็ตามด้วยเค็ม อันนี้จะใส่กุ้งแห้งป่นลงไปช่วยเพื่อทำให้น้ำปลาหวานมีลักษณะข้นขึ้นนะคะ แล้วเวลาจิ้มกับมะม่วงมันจะติดม่วงมากขึ้น พักน้ำปลาหวานที่เราเคี่ยวบนเตาเนี่ยให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูเล็กน้อย คนนิดนึงให้เข้ากัน การโรยด้วยกุ้งแห้งเนื้อเนี่ยนอกจากจะเพิ่มความน่ารับประทานแล้วก็ยังช่วยทำให้มันมีเนื้อสัมผัสที่อร่อยขึ้น โดยเฉพาะเวลาเราจิ้มกับมะม่วงที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยในตัวของกุ้งแห้งที่มันมีความเค็มความมันอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยขึ้นกลมกล่อมขึ้น แล้วก็ มันขึ้นแก้มกันได้ค่ะ หลังจากหั่นมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามะม่วงเนี่ยมาแช่น้ำน้ำแข็ง การแช่น้ำแข็งจะทำให้มะม่วงมีความกรอบ แล้วก็น้ำแข็งที่เราแช่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำถ้าเราใส่น้ำเนี่ยจะทำให้มะม่วงมันจืดนะคะ
And I need someone to call my own, 'cause my love just left me and I need someone new who can tell me forever and my eyes are on you. Oh, baby. Oh, baby. Ooh, baby, come to me.